ปกแปลว่าอะไร ข้อหนึ่งหยินวอเป็นฟันกบข้อสองหยินวอเป็นแฟนกันข้อสามหยินวอไปฟ้อนกันข้อสี่หยินวอแปรงฟันกันค่ะ อ่ะพี่เห็นต้องเฉลยแล้วค่ะ
ไอ้คุณวัดใจผมมากเลยนะ ทุกคนคาดหวังมากเลยอะ
ใช่ทุกคนเริ่มกดดัน
ตอบข้ออื่นไม่ได้แล้วใช่ไหม ถ้าได้นี่มีเรื่องเลยนะ โอเคไม่ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้
และเฉลยว่า
แล้วแต่เลยเอาเถอะ
น้องบอกว่าอยากให้ทวนคำตอบค่ะทวนคำตอบ
โอ้ย
ทุกคนเริ่มกดดันทุกคนเริ่มจริงจังมาก
แพงขึ้นอีกนะแพงขึ้นอีกข้อสอบตอบมาเลยนะ เอาก็รู้นี่ถามทำไมอะ